ในช่องปากของเด็กนะคะเนาะหนึ่งเกิดจากการที่เราหาทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงเน้นย้ำให้คุณแม่ค่ะไปทำความสะอาดให้ทั่วถึงทุกซอกทุกหลืบนิดนึงโดยเฉพาะพวกลิ้นลิ้นถ้าสมมติว่าเราเช็ดนะคะเฉพาะแค่ปลายลิ้นแล้วกลางลิ้นโคนลิ้นไม่ได้เช็ดทำความสะอาดอย่างทั่วถึงก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะสองก็คือว่า นอกจากกลิ่นปากแล้วนะคะเนาะเด็กบางคนนะคะมีแผลในช่องปากอายกตัวอย่างเช่นแบบเป็นแผลร้อนในมือเท้าปากอะไรพวกนี้ค่ะมันจะก็จะมีแบบพวกน้ำเลือดน้ำน้องต่างๆนะคะที่มันฟอร์มตัวจะหายอยู่เนี้ยคุณแม่มาเลนมาวินขอบคุณค่ะ มันก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้แล้วก็อีกอันนึง อันที่สามคือเด็กอะค่ะเป็นเด็กที่แบบกินน้ำน้อยเอ่อหรือว่ากินนมน้อยนะคะหรือว่ามีการกินยาบางอย่างที่ทำให้แบบช่องปากมันแห้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนเป็นภูมิแพ้หรือว่าแบบมีการกินยาต่างๆเนี่ยค่ะอุ้ยคุณแม่มุงยุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเนาะก็อาจจะทำให้แบบเกิดเกิดกลิ่นได้กับอีกอันนึงคือฟันผุจริงๆขอบคุณค่ะคุณแม่มาวินขอบคุณนะขอบคุณทุกคนเลยถ้าสมมติว่าเกิดจากการที่แบบฟันผุหรือว่าช่องปากเนี่ยค่ะอันนี้อย่างหลังอาจจะต้องพาน้องไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กเพื่อรักษาในเรื่องของช่องปากเนาะดังนั้นคือสาเหตุมันก็คือเกิดจากประมาณนี้แต่ถ้าคุณแม่ดูเป็นกังวลใจไม่สบายใจแม่โบแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอฟันเด็กเพื่อให้รู้สาเหตุที่แท้จริงจะได้รักษานะคะเรื่องของกลิ่นปากของน้องหรือว่ากลิ่นในช่องปากของน้องได้อย่างตรงจุดนะคะโอเคไหมเอ่ย